อย่าใส่ปากนะโยนนะลูก เดี๋ยวมันกระจรหนู ระวังโดนมือนะ
อ่ะ อลินมาอีกชิ้นหนึ่ง
พี่มันต้องแบบว่าไกลไหมหรือว่าใส่ปากได้
อลินนะ
มันจะพลาดไหม
อลินนะอลินจะให้ไหม
แบแบหนูต้องแบ
จะให้ไหม
งับมือต้องแบมือ โอ้ยตัวนี้เห่าเก่งจังย้ายเลยค่ะอันตราย
ไม่มันกัดแรง
กลัวเออไม่มันไม่ได้อยากไม่ตั้งใจหรอกแต่ว่า
ไม่ มัน
ปากมันใหญ่
แซลมอน
เฮ้ยป๊าโดนปะ
โดนมันโดนอยู่แล้ว แต่ต้องไม่กลัวไงถ้ากลัวก็ไม่ต้องให้หรอก
น่ะกินมือไปเรียบร้อย
หมดแล้วชิ้นเดียว มันจะแย่งกัน
มันจะแย่งกันอลินแบะอลินไว้ที่พื้นดีกว่าเดี๋ยวโดนมือเออให้อย่างนี้ดีกว่าลูก
แล้วครับ
มันดีใจมันชอบอลินแล้ว มันชอบแล้วมันชอบแล้วว่าอยากได้อีก
มันแค่ขอแค่นั้นแหละ
น้องอลันเอ้านี่หมาตัวที่สี่ หมาตัวที่สี่นี่นาใช่ไหมคะ
หมาตัวนึงก็อยู่นู่น
อืม
เห็นรูตูดมัน
ชอบน้องอลันเอ้ยขอโทษลูก มันชอบน้องอลันน่ะ <laughs> พลังเยอะพลังเยอะ เมื่อกี้นึกว่าจะหลับอลันจะขี่หมา
มันไม่โกรธหรอก
จะขี่หมา เอาไม่เห่าแล้ว ไม่ตอนเมื่อกี้ตื่นเต้นคนเยอะ <laughs> เขาตัวใหญ่ลูก หมาก็หันมาด้วย น่ารักจังเลย
เพราะมันน่ารักมาก
มันน่ารักอ่ะ
แล้วก็เล่นกับมันเบาๆ แกล้งมันทำไม
แต่เราชอบแกล้งเรา
เขาเหยียบนะ
เสียงอะไรอ่ะเสียงใครอ้วกอ่ะ
ไม่ใช่ น่ารักอ่ะเนาะพี่ตะวันเนาะ พี่ซันพี่ซันตัวนี้น่ารักไหมชอบตัวนี้ไหม ตัวนี้ตาสวย
เขาบอกว่า
ได้ครับได้ครับ
จับมือ แบมือ shake hand shake hand แล้วอลันบอกเขา shake hand อลันบอกเขา shake hand
อุ้ยไม่กล้าจับอ่ะ
มือใหญ่มาก ระหว่างที่ทุกคนกำลังกอดหมากันอย่างเลย คนขับรถเราหลับไปแล้ว
แล้วหมูเด้ง
อลินอลิน ดูคุณลุง คุณลุง คุณลุง ตามเป็นยังไงครับ
ตามันเป็นสีฟ้ากับสีส้ม
กับสีอะไรครับ อ๋อ
สายตาสี
ตาสองสี มาดูพี่ตาพี่
ฟ้า
มันชอบพี่ ชอบงับหมอน เฮ้ยเห็นไหมเหมือนสายไหมไหมคะ เหมือนสายไหม น้องอลันบอกเหมือนสายไหมเลย
ตัวที่มันชอบกัด
ขนมันนุ่มใช่ไหมลูก พี่เขาถามว่ามีหมาตัวเล็กๆด้วยชอบไหม ชอบไหมคะ
ตัวชื่อว่าอะไร
เราไปถามพี่เขาก่อน
ก่อน
น้องแซลมอน
เป็นผู้หญิง
โอ้โห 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 เหมือนตะปบเลยอ่ะ
ลูบๆไว้ก่อนไว้ลูบๆไว้ อ้อนอ้อน อ้อน เกาๆน้อง
ชอบน้องไหมหนูน้องแซลมอนเนอะ อะไรแซลมอน
จิ้มใหม่เอาอันใหม่ดีกว่าครับ
งาม พี่เขาบอกว่ามันกระโจนมาก
ยังไงให้กูถามแล้วยังไง อ๋อให้กูดองมัน
มาแล้วอลัน มาตัวใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวตัวนี้จะเห่าไหม ตัวนี้ชอบเห่า เอาโอ้โห โอ้โห เบาได้เบา อลันระวังตกลูก
อะไรนะ นั่งไหม นั่งไหม อุ้มไม่แน่ใจ ไม่หนักไม่หนักมากแต่แรงมันเยอะมันไม่ยอมง่ายๆ
มอนเล่นเบาๆ